สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา ทำการลงทะเบียนตัวนี้นะ ว่ามันลงทะเบียนยังไงนะ เข้ากันเลยครับ มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ก่อนเรา เลขตัวนี้เดี๋ยวผม เอาให้ไว้ใต้คลิปนะฮะ ตรงนี้มีด้วยฮะผม เนี่ยคือตัวนี้เลยฮะ เป็นเลขเนี่ยฮะ เขียนชื่อนะ ชื่อ เราจะเขียนมั่วๆก็ได้ แต่ตอนแรกเราต้อง ปิด Wi-Fi ทุกอย่างก่อน ปิดเน็ตทุกอย่างเลยฮะ เราต้องปิดเน็ตก่อนนะ เมื่อปิดเสร็จแล้วเราก็มาเขียนชื่อฮะ ชื่อเราพิมพ์มั่วๆเป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะ ก็อีเมลก็มั่วๆเลย ก็เป็นเลขนี่ก็คัดลอกอะไร แต่วงเล็บไม่ต้องเอาวงเล็บนะครับ ผม จำเพื่อให้รู้ว่าวงเล็บมัน เป็นตรงนี้ถึงตรงนี้นะ ก็ มาใส่แล้ว แค่นี้เราก็กดตกลงครับ แค่นี้เราก็เสร็จแล้ว ทำไม่เกิน 3 นาทีเองนะ ใครชอบ อะไรก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ผมด้วยครับ วันนี้ Bodyboy Music ก็ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ